Bartender.
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับแจ็คโฟคีแล้วนะ วันนี้จะพามาดูแนะนำรถเข้าใหม่ นี่คันนี้เลยต้องคันนี้บอกเลย ตอนนี้สวย นี่หลังคาผ้าใบ ตัว BMW Z4 นะ M30i โคตรสวย ก็ดูไฟดิ L shape ตัวใหม่ ไม่โม้นะ เพิ่งลงเลย นี่ดูเบาะดิ สุดจาก bucket seat จากโรงงาน แล้วดูภายในดิ อย่างกี้ สวยไม่ไหว ลูกค้าถนอมมากนะคันนี้ นี่ wireless charger มีมาให้แล้วนะแปะ แต่ถ้าใครกลัวไอเขาเรียกว่าอะไรนะลายรูๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนกลัวก็กลัวจริงๆนะแต่สำหรับผมว่ามันก็สวยอยู่นะสวยอีกแบบหนึ่ง เอาเรื่องอยู่แบบเนี้ย texture ดีด้วยมันจะเป็นแบบจะได้ก็ไม่ได้จะเงาก็ไม่เงาอ่ะ แล้วดูหัวเกียร์สั้นแบบเล็กๆกระปุกกระปิกน่ารัก พอดีมือด้วยนะเดี๋ยวดิโอ้ นี่อะไรอีก เห็น bucket seat แข็งๆอย่างเงี้ยแต่บอกก่อนนะเบาะไฟฟ้าไปทิศทางคู่หน้าด้วยนะบอกก่อนมีระบบดันหลังมาให้อีก2ทิศทาง หล่อแล้วสบายอีกต้องคันนี้เลย เฟี้ยว เอาละ1 2 3โอ้ ว้าวอยู่นะ เนี่ยข้างในก็หล่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวเปิดเหม่ง 1 2 3เปิดแล้ว ว้าวอยู่ เอาเรื่องเนาะ เนี่ยเก็บ นี่เมื่อกี้ดูแบบปิดเหม่งไปแล้วใช่ไหมนี่เปิดแล้วเปิดกระโหลกแล้ว พอเปิดกระโหลกแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยคือชัดเลย ความแพงของข้างในอ่ะเอาเรื่องดูดิ มองจากมุมเนี้ย คือลดราคายังไงก็คือราคา BM อ่ะก็คือไม่เสียชื่ออ่ะไม่เสียชื่อเขาอ่ะ มากับเบาะส้มแบบ bucket seat เบาะไฟฟ้านะทำเป็นเล่นเป็นแบบนี้แต่เป็นเบาะไฟฟ้านะ โอ้โห นี่กุญแจเรือใบนี่ใส่เคสบ่งแบบนี้บ่งบอกเลยว่ารถเจ้าของเก่าคือผู้หญิงแน่นอน เอาละใครอยากรู้ราคาฝากไปฟังกันท้ายคลิป แต่เนี่ยขอตัวไปแป้นๆก่อน เอาเรื่องนะจะบอกก่อนเนี่ยตอนนี้ตอนเย็นแล้ว เปิดใหม่แล้วด้วย นี่ เปิดแล้ว นี่จะปิดเหม่งแล้วจะปิดเหม่งแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย แสงแรงจัดปิดเหม่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ปิดไวอยู่นะ เอาเรื่อง ปิดไวอยู่นะ เอาล่ะลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คมาได้ที่เบอร์ 0970686737 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะ 0615253915 นะ แต่ราคาคันนี้ถูกกว่าหมื่นป้ายแดงแน่ๆ ไม่แค่7,000ไม่แค่7,000นะเอาจริง ไม่ต่างจากรถ test หรือรถ demo จากโชว์รูมเลยนะ ขายแค่ 3,390,000 บาทถ้วนๆเท่านั้น ใครสนใจลั่นมาเลย จากตามและ ขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย ใส่ belt ละ เซียน นี่ ล้อหลังก็วงเบลเลอร์เลย มาขนาด 275 35 ZR19 แล้วดูล้อหน้า 255 35 ZR19 นะ แต่นี่ ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้ โอ้ ล้อ M ต้องคู่กับเบรก M นะ สวยจัดเลย